Na festa do fim de semana, vai me parar.
สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ CHAOPHYA Channel กับผมเจมส์เจ้าพระยานะครับ และสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กันกับสปีน่าศาสตร์นะ โดย <coughs> วันนี้นะครับไอเทมที่เราจะมาฟาร์มกันนะครับ ก็คืออยู่ในช่องแคบเขานะครับ ตัวละครที่จะมาฟาร์มคือเพนลีฟนะครับผม ไอเทมที่ต้องการคือไอเทมที่ชื่อว่ารากไม้นะครับ แต่ตรงเนี้ยเราจะได้ทั้งรากไม้นะครับ ได้เถาวัลย์นะครับ ซึ่งเป็นไอเทม quest แล้วก็เกน้ำเกสรดอกอ่าน้ำเกสรดอกไม้ที่ใช้ในการทำยาด้วยนะครับผมได้สามอย่างเลยนะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ โดยตอนนี้ผมก็ทำการจับปาร์ตี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไปเริ่มกันเลย เดี๋ยวในระหว่างการฟาร์มนะครับ ผมก็จะเช่นเดิมนะ เดี๋ยวผมจะ speedrun ไปนะครับ โอเค อ่ะตอนนี้นะครับสำหรับไอเทมที่ต้องการก็ได้ครบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปวางบอร์ดเพื่อทำการวางขายกันนะครับ โอเคมา เริ่มต้นนะครับเราเริ่มจากการมาเช็คราคาของกันก่อนนะครับ ไอเทมที่เราไปฟาร์มมามีชื่อว่ารากไม้นะครับผม รากไม้ขอดูหน่อย <coughs> อยู่ที่สิบชิ้น สิบชิ้น หมื่นสองพัน นะอ่ะผมจะลองวางตามนี้แล้วกันนะครับ สิบชิ้น หมื่นสองพัน ไหนเอ่ยรากไม้ สิบชิ้น หมื่นสองพัน โอเค ต่อไปไอเทมอีกชิ้นหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมยกเลิกอันนี้ไปนะ ยกเลิกอันนี้ไป ไอเทมอีกชิ้นหนึ่งชื่อว่าเถาวัลย์นะครับ เถาวัลย์สามชิ้นห้าพัน มา เถาวัลย์สามชิ้นห้าพัน และตามด้วยน้ำเกสรนะครับ <coughs> น้ำเกสรดอกไม้ เก้าสิบเก้า ชิ้น สองหมื่นหกร้อย นะครับ เกสรน้ำดอกไม้ สองหมื่นหกร้อย อ่ะ เรียบร้อยนะครับ วางไว้ทั้งสามอย่างเลยนะ เดี๋ยวมารอดูกันนะครับผม เอาละครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาทำการเช็คราคาไอเทมกันนะครับ โดยนี่นะครับ รากไม้ที่วางไว้นะครับ ขายออกไปแล้วนะครับ แล้วก็ เอ่อ เถาวัลย์นะครับ เถาวัลย์ก็ขายออกไปแล้วนะ โอเค เรามาเริ่มเก็บไอเทมกันเลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ก็ไม่ยากเนาะสำหรับการฟาร์มไอเทมตรงนี้นะครับ หากชอบนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย